สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาย้ายเบอร์โทรของเพื่อนๆกันนะครับ ก็คือจากเครื่องเก่าของผมนะครับ ผมได้เอาซิมเบอร์โทรศัพท์มาใส่ที่เครื่องใหม่แล้วนะครับ แต่เบอร์โทรของเพื่อนผมนะครับ ก็ย้ายตามซิมมาบ้าง และก็ยังไม่ได้ย้ายตามซิมมาบ้าง ทีนี้นะครับทั้ง 2 เครื่องนะครับ ให้เราโหลด Application นี้นะครับรายชื่อผู้ติดต่อนะครับโหลดใน Play Store เลยนะครับ แล้วก็รายชื่อผู้ติดต่อทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เครื่องนี้นะครับ รายชื่อผู้ติดต่อนี้ ผมลงทะเบียนด้วยอีเมลไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราก็ย้ายจากเครื่องนี้ไปเครื่องนี้ โดยวิธีการเลยนะครับ โดยเข้าไปที่แอปนี้นะครับ อันนี้ก็คือเบอร์โทรของเพื่อนเรานะครับ ยังอยู่ในเครื่องนี้นะครับ ทีนี้เราจะย้ายไปเครื่องนี้โดยวิธีการให้มาที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ แล้วไปที่เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาที่เครื่องหมายแชร์ตรงนี้นะครับ แล้วการแชร์นะครับ เราก็แชร์ทางอีเมลนะครับ แอปรายชื่อของเครื่องนี้นะครับ ผมใช้อีเมลตัวนี้นะครับ แล้วถึงอีเมลก็คือของฝั่งนี้นะครับ ผมใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ใช้อีเมลนี้นะครับ เราอาจจะใส่เรื่องตรงนี้ ผมใส่ว่าโอนเบอร์โทรนะครับ ซึ่งเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราส่งอีเมลเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราได้ส่งอีเมลมาเขาได้มาอยู่ที่เครื่องนี้แล้วนะครับ เราไปเปิดที่อีเมลเลยนะครับ อันนี้นะครับมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมาถึงขั้นตอนนี้เราก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็จริงๆอ่ะเราเคยดาวน์โหลดแล้วนะครับ เราก็มากดดาวน์โหลดนี้หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราเลื่อนลงมาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ vCard ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เรากดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเปิดด้วยรายชื่อนะครับ ก็คือแอปรายชื่อของเราที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ เป็นแอปสีนี่นะครับ แล้วก็เรากดทุกครั้งเลยก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้บันทึกรายชื่อติดต่อนำเข้าในนะครับ ก็คืออีเมลตัวนี้นะครับของเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้เขาได้นำเข้าแล้วนะครับ แต่เราไปดูอีกทีนึงนะครับ ว่านำเข้าจริงหรือเปล่านะครับ ไปดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับเขาจะนำรายชื่อเบอร์โทรจากของเครื่องเก่านะครับ มาใส่ที่เครื่องใหม่หมดแล้วนะครับ โดยการทำวิธีง่าย ๆ อย่างนี้นี่เองนะครับ เบอร์โทรทุกเบอร์โทรของเครื่องเก่านะครับ ก็มาอยู่ที่เครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวิธีง่าย ๆเลยนะครับ คลิปนี้เป็นการย้ายเบอร์โทรจากเครื่องเก่ามาเครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ โดยนำมาไว้ที่แอปรายชื่อผู้ติดต่อนะเราสามารถที่จะเลือกอีเมลที่ไว้เก็บได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราเก็บรายชื่อพวกนี้ไว้ในอีเมลนะครับ ง่ายต่อการที่จะย้ายเครื่องต่อไปในอนาคตนะครับ นั้นอีเมลที่ใช้ลงทะเบียนเครื่องใหม่และรหัสเราควรที่จะจำไว้แม่นนะครับ เพราะว่ามันจะเชื่อมโยงกันหลาย ๆ จุดนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ